โอ้ยที่นี่ที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ย โอ้ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ที่นี่เหรอมันเป็นขวดแก้วฮะ ขวดแก้วอะไรอ่ะ มันเป็นขวดแก้วแล้วฉันคือใคร นายคือมด มดเหรอ มดฉันเป็นมดงั้นเหรอ เอ๊ะแล้วนั่นอะไรอ่ะ แล้วทำไมมีกล่องคราฟอยู่ตรงนั้นล่ะทำไมกล่องคราฟมันใหญ่จัง นายลืมแล้วเหรอว่านายเป็นมดฮะ ทำไมที่มีที่นอนด้วยล่ะ นั่นมันบ้านของสตีฟ ซึ่งเป็นคนเลี้ยงดูเจ้าเอง นั่นเหรอ เจ้าก็ survivor ที่นี่ก่อนแล้วกันนะอ่าโอเค โอเค เป็นถาวรไม่ได้เราต้องปีนนะเรา เนี่ยวิธีการปีนอย่างถูกวิธีนะฮะ ปีนโดยไม่ต้องใช้บล็อกมาเอ้ยไม่ต้องใช้บล็อกอยู่ข้างหลังนะฮะ ถ้าใครปีนเป็นแล้วก็นั่นแหละฮะ ตีบล็อกแป๊บหนึ่งฮะ คือถ้าเรากด shift แล้วมันตีบล็อกเลยมันจะช้ามาก ไม่ไม่ร่วงนะไม่เอามันไม่ร่วงนะ นะครับเราจะมาดูข้างบนว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ มันมีซอมบี้อยู่หน้าบ้าน โอ้สตีฟมันมีซอมบี้อยู่หน้าบ้านน่ะนายมาจัดการหน่อยเออมันทำมันต่อยไม่ได้ไหม ช่างเถอะอ่าต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้มีต้นเดียวโอ้โห จะเป็นแบบเฮ้ยโอ้โหจะเป็น water dome ไม่ได้แล้วนะ อือหือถ้าไม่ได้เนี่ย เหมือน water water dome เลยนะ ไม่ได้ไม้นี่แบบจบคลิปเลยอะคลิปแรกพอเลยอะไม่น่าตั้งเป็น hardcore เลยนะฮะก็ไม่ต้องลามไปถึง water dome นะปล่อยมันไว้นะฮะ อ่ะเราก็ปลูกไว้เลยอ่ะโอเคแล้วเราจะลงไปไง อ่ะพอดีเรามีความสามารถนะโอ้ยนี่อย่างกับไฟเอ้ยทำได้ไงอ่ะ ฉันอะเรียนแล้วฉันฝึกโอ้โหมีเสียงอะไรนักหนาเนี่ยจิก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  ไหนอย่าให้รู้นะเตะคว่ำไม่ดูเลยฮะ เหมือนความรู้สึกเหมือนแบบอืมเสียงดังลดประมาณเดี๋ยวเก้าสิบ เหมือนคลิปเดิมนะฮะโอเคช่างมัน อืม เอ้ย แล้วงงลงไงเนี่ยโอ้ย ใส่ต้องขุดดินลงไม่งั้นเจ็บ เจ็บเจ็บไม่เอา อือเจ็บเลยไงล่ะ แค่ part แรกก็ตายเลยอ่ะโอ้โห แค่มา part แรกก็ตายแล้วว่า เอ้ยไม่ใช่โอ้โอ้หมดแล้วเราต้องทำแบบ อืม นอกคุมๆไว้ เราก็เล่นไป อ้าว มันก็ไม่ได้สูงนี่หว่า แล้วโดดลงไปดิ พูดกล้าโดดเนี่ยนะ โอ้โหเฮ้ยอืม โอ้โหมีแตงโมอยู่ข้างอยู่ข้างล่างด้วยเย่ เฮ้ยหวัดดีพี่หวัดดีไงน้องอ่าสวัสดีครับ อ่าไม่ทราบว่า ตรงนี้คืออะไรอ่ะ น้องก็ลงไปดูดิโอ้โห ไม่ดูแล้วไม่ดูไม่ดูแล้วเห็นแล้วครับพี่โอ้ยน้องเห็นไหม เห็นนะครับเห็นเต็มสองลูกตาเลย น้องมีลูกตาเหรอมีครับ นั่นเหรอสีแดงๆไหน ใช่ตาผมสีแดงๆเนี่ยนะฮะ โอ้ย เฮ้ย ไม้ ลืมเลยว่ามีไม้โอ้ เฮ้ย ลืมได้ไงวันนี้ เออ มีเถาวัลย์เฮ้ย เถานี้มีเอ้ยใช่ใช่ตรงนี้มีเถาวัลย์ เฮ้ยไอ้อ้า เออตายแล้วเหรอเอ้ยน้องบังเลยอ่ะ ตายอ่ะ น้องตายได้ไง โอ้ตายอย่างเงี้ยแหละแล้วตายยังไง ก็คือร่วงลงมาตายไงพี่ โอ้น้อง น้องอย่าประมาทในแบบนี้ มันยากมาก พี่อยู่มาร้อยกว่าปีแล้วพี่ตายร้อยกว่ารอบ ฮะ ปีละรอบใช่ไหมพี่ใช่ใช่เนาะใช่ใช่ใช่ เฮ้ย โอเค อุ้ย ตรงไหนวะที่ อุ้ยอยู่ข้างบน creeper ไม่ต้องลงมา เจออ่าล็อกล็อกชาวล็อก เฮ้ยไม้ไม่มี อ้าวชิปไก่แล้วทีนี้ แล้วเราจะขึ้นไงมีปัญหา เฮ้ยไม้อยู่นู่นเราต้องจัดการ spider ไม่เป็นไรเราตอนเช้า spider ไม่ตีเรา สวัสดีพี่ spider โอ้ยสวัสดีน้อง น้องทำไร ไม่ไม่ได้ไม่ทำอะไรพี่ น้องมาทำอะไร พี่พี่ขาพี่ พี่ตีเปล่าเฮ้ยพี่พี่อย่าอย่าพี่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 ผมขอโทษพี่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 เออผมขอโทษไม่ผม อืมโอเคเราได้ไม้ละ โอ้ยโอ้ยขึ้นไงวะเนี่ย โอเคขึ้นทางนี้แล้วกันโอ้ย โอเค ตรงนี้เราก็ตีแตงโมไปก่อนเราจะเก็บ แตงโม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 ลูกหวานอ่ะ ลิ้น ความฝันของผมนี่คือจะเดินรอบบ้านสตีฟนะฮะ คือเล่นจบแล้วจะเดินรอบรอบบ้านเอ้ยโอ้ตกใจนู้นหรอกโอ้โห ตายไปสองรอบแล้วเนี่ย ไม้เราก็แบบ มันเป็นของอะไรฮะ มันก็ไม่เชิงเป็น hardcore อะ มันก็ไม่เชิงเป็น hard นะ โอเค เราก็กระโดดดึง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 ต่อไป อ้าย อ่า จะบอกเลยนะ อ่า channel นี้ก็จะส่วนมากจะไปเล่นเป็นแบบ Minecraft นะฮะ ก็ไม่ค่อยเล่นจะเล่นเกมอะไรบางอย่างนะฮะ นอกจากจะโหลดมานะครับ อ่า มืดอีกแกมืดอีกแก ถ้าแบบ ใครที่มองไม่เห็นก็ขอประการอภัยด้วยนะครับ เพราะผมเพราะผมเล่นผมก็มองไม่เห็นนะ ยิ่งไป render วิดีโอนี่ยิ่งมืด มืดใหญ่แบบดำพรึสเลยนะฮะ มองไม่เห็นเลย นะครับ อืม ช่างมัน นะครับ อ้าว มัน drop ไม่เอ่ยตรงนู้น ปึ๊บ อืม เออ เบาๆ เจ็บเบาๆ อ่ะ โอเค drop ไหม เฮ้ย drop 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 บอกว่า drop บอกเฮ้ย อ้าเอ้ย แกะ แกะ เย่ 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 มีแกะ อุ้ย เราทำที่นอนได้แล้ว อ้าว ปีนอันนี้ได้ตั้ง ตั้งนานไม่บอก เอาอุ้ย ปีนไม่ได้นี่หว่า มัน ปีนได้เฉพาะที่มีเถาวัลย์ อ่ะ อื้อหือนึกว่าปีนได้ โอ้โห กินอาหารก่อน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย นี่ก็ ดูดที่ฟันกันอยู่ได้ เด็กตามพีเลยทีนี้ อ่า เราสร้างบ้านอะไรตรงนี้แล้วกัน เอ้ย ตรงนู้นมีน้ำด้วยว่ะ ถ้าถ้า เดี๋ยวเราหิวตายเราจะไม่ฆ่าหมูนะฮะ อ่า achievement มีอะไรบ้างเอ่ย achievement เราก็จะทำตาม achievement นะฮะ achievement นั้น ไม่ทำถึง the end แน่นอนฮะ บอกเลย ไม่ฮะ ไม่ทำถึง the end แน่นอนฮะ แน่นอนและชัวร์ป้าบเลยฮะ ไม่ทำถึงถึงแน่นอนฮะ สู้ไม่ไหวหรอก เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเออโอ้ยแม่น โอ้ยน้องเป็นไรบอก ไม่เป็นไรพี่ อ่า น้องไม่โดดทิ้งยิงอะ แล้วแต่ผม อาจจะทำอะไรวะเนี่ย เออ จะทำ pickaxe หรอ ใช่ เราจะทำดาบก่อน เพื่อจะไปจัดการไอ้ตัวดูดเนี่ย ได้เนี่ยเฮ้ย เออ stick หมดแล้วอะ โอเค มา มีการเดินลงไปนะ จะได้วิ่ง จะได้ว่องไวในการวิ่ง โอ้ยอุ้ยอุ้ยว่องไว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 ในการตายว่องไวในการเออ โอ้ยน้องเป็นไรอะ ไม่เป็นไรพี่พี่พี่ไม่เป็นไร ทำไมตายบ่อยยังอ่ะเฮ้ยพี่รู้ได้ไงผมตายรู้สิตรงนี้เป็นจุด spawn อ้าวงั้นเหรอ โอเคไป ปึ๊บอืม เรา จะ เฮ้ยน้องอยากคิดข่าวตัวตายไม่อะอุ้ยอือหือ มาล่วงก่อนแล้วมันได้เอ้ยอือหือ อุ้ย เดี๋ยวนะที่เราแบบมีแถบอันเนี้ยแบบมีเลือดให้ดู ไม่มีนี่อือหือตาย พี่เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 จะฆ่ามันฆ่ามันฆ่าฆ่ามัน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 โอเค อ่า ทุบได้ไหมเนี่ย ทุบได้ไหม โอเคทุบได้โอ้ ไม่ฟาร์มเวลไม่ฟาร์มเวลแน่นอนไม่ฟาร์มไม่ฟาร์ม ไม่ฟาร์มเวลฮะ โอ้ย แทบตายเอ้ยน้องตายเลยเหรอใช่พี่ผมจะตายเลยเนี่ย น้องสู้ๆน้องตายแค่สามครั้งเอง อ่า achievement เหรอ achievement กดผิดตลอดเลย อ่าทำเตานี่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 ไม่เออไม่มี the end เว้ย ไม่มี the end เว้ยโอเค อืม ตุไปก็ไรค่ะอยากออกไปข้างนอกกับพี่ น้องน้องต้องมีความพยายามในการ survival ต่อไป ครับครับครับพี่ อ่าตอนนี้อ่ะตกใจหืมทีอันไหนแบบ โอ้โห ลึกเลยทีนี้ลึกเลย ลึกเลยอืมเราจะไม่เออน้องน้องขอเถอะพี่ขอน้อง ไม่ต้องโดดลงมาแล้วน้องน้องปีนมันน้องมาอ่ะก็ได้ได้ พี่สงสารน้อง ครับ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  เออเอามาให้ แปรรูปให้หมดแล้วก็มาทำเป็น stick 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 ไม่ใช่ stick ติดตั้งแต่ภาคที่ part ที่ไอ้อันนั้น อันที่แล้วนะ สติ๊กอื้อหือ พูดสักคิคุเลย สติ๊กไอตัวสีฟ้า ใครไม่รู้จักนี่มันไม่ใช่แน่แต่ว่าไม่เคยดูการ์ตูนเลย ทางชีวิตนะฮะ อ่า พี่พี่อย่าเหยียบ อย่าเหยียบแบบขาโอ๊ยนั่นพี่โอ้ลงมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียง โอ้นั่นวิ่งวิ่งวิ่งฆ่าทิ้งเลยเนี่ยเนี่ยพี่ โอ้ยน้องน้องฆ่าพี่ ใช่พี่กวนตีนผมไง น้องใช้คำบอกคำแรงกันไปนะเอาผมผมขอโทษพี่ น้องพี่ให้ไป ครับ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  อืม อันนี้ก็ปลูกตรงนี้พี่หลบไปก่อน โอ้ยพี่หลบก่อนดิหลบหลบไป น้อง น้องไล่พี่เหรอใช่ผมไล่พี่ เพราะพี่แบบ ขัดขวางผมไง ผมเนี่ยจะทำฟางข้าวคือแบบเพื่อจะให้พี่กินอ่ะ พี่มาขอโอ้ยน้องพี่ขอโทษ อืม พี่ พี่ขึ้นมาข้างบนไป น้องไม่ต้องไล่พี่พี่เจ้าของ ผมไล่พี่ได้ทำไมพี่ ก็พี่จะมาเหยียบข้าวของพี่ไง ผมเลยล่อยโอ้ยน้องพี่ขอโทษ ไม่เป็นไรพี่ แต่มาเหยียบนะ แบบแค่ร่วงแม้แต่เม็ดเดียวนี่ผมบ่นเลยนะแบบบ่นไม่หยุดเลยนะพี่ น้อง อ่าไรพี่ ไม่มีแล้วเนาะ ผมหามาเล็ดก่อนแหละ เอ้ยตกใจ สไปดงสไปเดอร์อยู่ไหนเนี่ยได้ยินเสียงจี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  อ่า ตามชีวิตจริงเลยนะผมก็ไม่เป็นคนที่แบบไม่ฆ่าสัตว์นะฮะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยนะครับผมโอเค อ่าพอยังวะ พอยัง อืม เอ้ย พอยังวะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีอะไรร่วงมาตึก สงสัยเสียงพ่อพี่เองงั้นเหรอพี่ ที่กูคุยนั่นแหละคือพ่อพี่เอง ว่าทำไมเลือดพี่เหลือลดขนาดนั้นนะพี่ก็ไม่รู้คงร่วงออกมามั้ง ขนาดตัวพี่พี่ยังไม่รู้จะรู้ไหม อืม เอ้ย เอ่อ อะไรวะเนี่ยอ๋อแกะ ปึ๊บอืม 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 ประหยัดประหยัดไปอีกหนึ่งบล็อก ประหยัดไปอีกหนึ่งบล็อกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เหยียบร่วงปึ๊บอืมประหยัดไปอีกหนึ่งบล็อกประหยัดไปอีกหนึ่งบล็อกจ้า ปึ๊บอืม แต่ตอนขากลับเนี่ยเลยปัญหาเนี่ยฮะ เราจะกลับไงวะ นะครับอาจจะได้ยินเสียงแบบรบกวนนะพ่อแม่หรือไม่ก็ พี่สาวนะฮะ ไม่รู้เสียงดังอีกแล้วนะฮะ มาทุกคลิปเลยนะครับ เดินตามนะฮะ ปึ๊บอืมเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกือบเกือบต้องโอ้เจ็บ อ้าว อ้าว เกมเกมเกมไปนะเกม หลอนละเกมหลอนละ โอเคที่ตรงนี้จะปลูกต้นไม้หนึ่งต้นละกันนะโอเค แล้วก็ฝาก เฮ้ย ไก่ หวัดดีไก่หวัดดี หวัดดีเฮ้ยพี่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 วิ่งทำไม วิ่งทำไมวิ่งทำไมวิ่งทำไม เฮ้ยแกฆ่าเพื่อนฉัน พี่อะพี่ผมฆ่าเพื่อนพี่เฮ้ยตัวพี่มันไหนเฮ้ยฮ่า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  เฮ้ถ้าผมไม่ฆ่าผมว่าชีวิตรอดไม่ได้พี่ ข้างล่างมีน้ำเว้ย แต่ก็ขึ้นเฮ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่รีบลงแล้วเนี่ยโอ้โห มันลงอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เต็ง โอเค วางบล็อกไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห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 เมื่อกี้เกือบเกือบเกือบ <gasps> ขึ้นไงวะเนี่ย จะขึ้นไงดีอะ จะออกไปข้างนอก อืมอันนั้นติดอีกติดติด โอ้ย ผมรู้สึกเหมือนจะเลอ อีกแล้วอีกแล้ว มุดดินอีกแล้ว สเต็ปนี้อีกแล้วเหรอ ตรงสตีฟ ไม่มาดูแลมดเลยใช่ไหมนะฮะ โอ้ไม่ใช่หันไปปุ๊บสตีฟมาจ้องมองโอ้โห ผมนี่แบบ กลัวเลยอะแบบเลิกเล่นแลนด์ฟาร์มเลยนะคือผมกลัวยักษ์มากบอกเลยนะฮะ กลัวยักษ์จริงๆนะยักษ์ยักษ์นะฮะ ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่นะฮะ นะครับเฮ้ยลืมปิดเสียงอีกอะ ตอน cast เกมนี้ปิดเสียงตลอดเลย อืมเซ็งแต่ก็ช่างมันเถอะ ต้องสนใจตรงตอนนั้นนะฮะมาสนใจตรงที่กูจะไปยังไงเนี่ย โอ้โห อืมโห มีแมงมุมอยู่นู่นด้วย อืมอึ๊บอืม ฮึบอืมฮึบอืมฮึบอืมฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอ้ย เฮ้ยเจ้าเอ้ยอ่า รอดรอดเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นซอมบี้ น้อง พี่ เห็นพ่อพี่ไหม เออไม่เห็นนะพี่ ผมช่วยหา เพื่อนพี่นึกเอ้ยพ่อพี่เอ้ย เอ้ยเออลงน้ำโอ้โหครั้งแรกครั้งแรกเอ้ยโอ้ อย่าแปลงเองเลยน้องพี่ไม่ได้เหยียบนะ ผมรู้พี่เหยียบเองพี่ เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงแมงมุมแซ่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  แถวนี้ โหคือแบบ กว่าจะติด โอ้โหซอมบี้สวัสดีจ้า โอ้ยเราต้องไม่เอาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยอืม โอ้มันยากลำบากขนาดไหนกว่าจะไปเอา สักอย่างเนี่ยรู้ไหมมันยากลำบากขนาดไหนลงไปลงไป เออลงไป ลงไป เอ็มเฮ้ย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  อ่าจะลงไปเบาๆนะฮะเบาๆเบาๆอือหือบล็อกด้วยโอ้ เฮ้ยใช่ใช่มันมัน เหลือเหลือแค่นี้ อือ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 อ้าว เห็นเพื่อนอย่างนี้ล็อกเฉยเลย ปึ๊บอืม เฮ้ยมีของเฮ้ยโอ้โหโอ้โหตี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  คุณระดมตีนนั่นระดมตีนระดมตีนระดมตีนไปไปมี critical ขึ้นด้วย เออแล้วพวก พวกแบบท่อนมงท่อนไม้อะ ดาบหายไปไหนอะ เนี่ยเราปัญหา ปัญหาปางงแย้ว แต่ ทำแบบ เออ สวัสดีน้อง น้องทำอะไรอ่ะอืมให้พี่ช่วยไหมไม่ต้องพี่พี่พี่ไปเถอะพี่พี่ไปเถอะเดี๋ยวผมทำเองพี่ น้องพี่ช่วย พี่เดี๋ยวผมทำเองได้น้องพี่ช่วยเอง ไม่ต้องหรอกพี่ ผมคนเดียวได้ โอเคงั้นพี่ล็อกต่อโอเคแล้วติแล้วแต่พี่เลย โอ้โหยังล็อกต่อเหมือนเดิม น้อง เพียงยังร้องต่อไปเรื่อยๆนะ ครับครับเฮ้ยดาบ ยังไปติดข้างบนเหรอลวงไปหาพี่เขาอีกอืม พีแอสแอสยิ่งไม้มีน้อยอยู่เฮ้ยเนื้อซอมบี้มา อ่า ฮึบอืม ตรงนี้ก็จะเป็นขีดนิ่งแล้วกันนะ โอเค เราก็จะต้องหาทางขึ้นไปให้ได้อะ หาทางขึ้นแบบสันติภาพไหม สันติภาพอีกแล้ว แบบอ่า มีความสุขนะครับอ่า เรามาดู achievement ก่อนละกันนะ Cow Tempest นะครับ ก็จะพิกไฟ หมูบิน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  หมูบินอีกแล้วอ่า เอาแค่ไหมแค่มันเฮ้ย แบบนี้มี โอ้โห โอ้โหเฮ้ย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  อืม เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทางนั้นอะลองมาดูดิเฮ้ย อุ้ยจุกจุกเลยจุกอะไรวะเนี่ย ตรงนั้นคืออะไรเอ่ย ก็เอ๋ยก็ไก่ก็ไก่อยู่ในร้าว อ่า ขอขวดของเราขอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองู ใจกล้าจอจานใจดีกล้าอุ้ยอุ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามองพี่เขาอย่ามองพี่เขาโอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหว อืมไปขึ้นบนเถอะ มันก็มืดๆนะตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นนะ เราจะไม่ยุ่งนะครับพี่โอ้ย มันบิ๊กมาตบ โอ้ย มาอยู่อ่ะ อ่า มันบิ้งมาตบเลยโอ้โห ไปทางไหนวะนะ เฮ้ย เออ ไทยตายดีกว่าเออ น้องทำไมตายบ่อยจังเอ้ยเรื่องผมพี่ โอ้ยน้องพี่อุตส่าห์เป็นห่วงพี่ผมขอโทษนะ พี่ถามอะไรผมตอบหมด แต่น้องเลยน้องโอเคพี่ ปึ๊บเออ ทางไหนเนี่ย น่าจะเป็นทางนู้นนะ น้องเจอพ่อพี่ยังยังพี่ น้องนี่ใช้ไม่ได้เลย อ้า โอเค จบคลิปตรงนี้แหละโอเคนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ตายแล้วตายเล่านะครับ part หน้าก็อาจจะแบบไปเอาของมาหลังไมค์นะหลังไมค์เอาของก่อนเลยนะโอเคนะกูดบายเทเกนะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย